ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ KeLeFruits Roblox แมพ KeLeFruits กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผมว่าผมจะมาทำนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาทำแล้วทุกคนตอนนี้นะครับ ด้วยความที่คลิปแล้วผมได้ผลไฟใช่ไหมแล้วผมมาสุ่มหลังกล้องนะครับผมได้ผลมืดครับทุกคนดู นี่ อันนี้คือท่าอะไรอ๋ออันนี้ ผมสุ่มได้2-3 วันแล้วแหละอันนี้คือท่าดูดนะครับผม เป็นท่าที่ใช้ยากนะครับสำหรับการฟาร์มนะทุกคนนะ อันนี้ใช้ง่ายมากใช้ดีมากทุกคนท่านี้ ก็ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับผมที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยโอ้ย ผมเลือด800แล้วผมเวล100แล้วนะครับเพราะว่าผมนั่นแอบไปฟาร์มนั่นเอง Dark อะไรวะ ดาบก็ Dark Blade ผลก็ใช้ผลมืด ตึง เกิน ดูทุกคน ผล ก็สุดยอดนะครับ ผมก็ได้ไปเปิดดู YouTube นะครับแล้วพี่บิวบงกรนะครับเขาได้ออกมาพูดนะครับว่าดาบที่ดีที่สุดในเกมอ่ะก็คือบิซินโตะนะครับก็คืออันนี้นะครับผม 1,499 Robux นะครับถามว่าแพงไหม มันแพงสำหรับ คนอื่นแล้วก็สำหรับผมด้วยนะครับผม พันกว่าก็ประมาณ100กว่าบาทนะทุกคน100กว่าบาทคนว่าแพงไหมล่ะแต่มันดีสุดในเกมนะครับผม ผมก็แนะนำ ว่า ให้ซื้อเอาไว้นะครับผมสำหรับคนที่แบบอยากมีดาบดีๆใช้ตอนต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะมันตีเป็น AOE ด้วยนะครับผมแล้วก็มี3ดาบด้วยนะครับผม3ดาบของโซโลนะผมว่าเท่อยู่นะทุกคนนะอันนี้ก็คือ gem นะทุกคนได้พันกว่า gem เลยนะครับแต่ว่า ใช้เงิน 1,600 Robux นะครับผมอันนี้ก็คือรีเผานะที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ VIP นะครับ AFK คูณ2นะครับคือมันจะมีโซน AFK นะครับผมแล้วถ้าเราไป AFK เนี่ยเราจะได้คูณ2นะครับผม อันนี้คือ EXP Speed คูณ2นะใครๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับคือฟาร์มไวขึ้นได้EXP เยอะขึ้นนะครับ Lucky ก็คือจะสุ่มได้อะไรยากมากง่ายมากขึ้นนะครับหรือว่าอะไรง่ายขึ้นนะครับผมหรือว่าลงดันเนี่ยอาจจะได้ของง่ายขึ้นนะครับส่วน drop เนี่ยก็คือของคุมะนั่นเองนะครับผม หรือว่าแบบ drop ของพวกแบบบอสอย่างอื่นอะไรเงี้ยทุกคนจะ drop คูณ2นะครับผมอันนี้ที่เหลือก็เป็นแบบ เพิ่มช่องผลปีศาจนะครับผมช่องนี้นะทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม เราก็ขึ้นไปดูกันหน่อยดีกว่าทุกคน เซมิก็ไม่ได้มีคนเวลเยอะอะไรมากนะครับโอ้โหแสบตามากผมบอกตรง ไหนดูมอนเวลหน่อยสิก็ฟาร์ม25เวลนะครับให้เวล200นะครับก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ ถามว่าฟาร์มยากไหมมันก็ไม่ได้ยากทุกคนที่มีผลแบบเนี้ย เนี่ยสมมติว่าคุณแบบเก่งแล้วเก่งละอยู่อย่างเงี้ยแค่นี้ก็เลือดครึ่งหลอดแล้วทุกคนพวกมันก็เลือดครึ่งหลอดแล้วถ้าคุณแบบอัพสายผลนะครับก็แนะนำนะครับผมว่าให้แบบ อัพสายผลนะครับถ้ามีผลนะครับหรือว่าถ้ามีโยรุก็ใช้โยรุนะครับผมแต่ก็บอกไปแล้วนะครับว่าดาบที่ดีที่สุดในเกมก็คือดาบบิเซนโตะนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับผมเพราะว่าเป็นดาบที่ดีนะทุกคนนะ จะซื้อก็ได้นะครับผมหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับผม ภาพมันจะแหลกๆนิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็อัดไปนะครับ บิเซนโตเนี่ยถามว่าดีไหม ผมก็เห็นรีวิวมานะครับค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวเชียวผมก็อยากได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าก็นั่นแหละไม่มี Robux ลุกขึ้นไปกันดีกว่าไปทุกคนผมไม่เคยเติมคูณ2เลยนะผมเคยเติมครั้งเดียวอ่ะ Blox Fruits เดี๋ยวทุกคน อันนี้ก็คือโบนะทุกคนนะ250เลเวลนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง225เลเวลกันนะครับผม ก็ตรงนี้เลยนะครับผมน่าจะประมาณ5ตัวนะครับที่ให้ตีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อน ดูดโกงไหมอ่ะทุกคนดู แต่มันมีข้อเสียนะครับผมว่าถ้าดูดเข้ามาเนี่ยเขาจะสามารถตีเราได้อยู่ดีนะครับผมอยากให้แบบดูดเข้ามาตีไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะดีกว่านะทุกคนให้ตี8ตัวพอดีเป๊ะเลยครับ เนี่ยตัวนี้ตีกลุ่มนึงตีกลุ่มนึงอะไรเงี้ยกด ulti ไปอะไรเงี้ย ง่ายนะทุกคนนะสำหรับผมนะอ่ะทุกคนดู เห็นไหมมันยังตีได้เห็นไหมทุกคนถือว่ามันยังตีได้นะครับผมเขาไม่ได้ปรับให้แบบอยู่ยาวอะไรเงี้ยทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็มี 60,000นะครับมีเกมอีก30นะทุกคนนะ ก็ ผมอยากจะได้สัก100,000เอาไปซื้อเรือนั้นมากเลยแต่ความจริงผมก็ยังไม่ตัดใจหรอกนะทุกคนนะทุกคนไหนตัวนึงปะไอ้ช้างอ่ะไอ้ที่ผมบอกว่าผมจะพาไปตีแล้วคลิปที่แล้วผมไม่ได้ตีทุกคนคลิปนี้ผมจะพาไปตีแล้วนะครับ มันเกิดพอดีนะครับทุกคนนะ อะไรเข้าปากโอเค ผมจะไปทันหรือเปล่าเหอะ ทันแหละขอให้ทัน เมื่อกี้ผมเห็นคนตีอยู่ด้วยนะทุกคนนะเห็นไหมมันโจมตีแปลว่ามีคนตีอยู่นะครับน่าจะเป็นคนแบบผู้เวล39อะไรเงี้ยทุกคนผมว่าน่าจะใช่ เดี๋ยวเราขับเรือไปก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเขาตีอะไรอะ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาตีกันดีกว่านะครับทุกคนก็ไม่มีเกาะอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ก็มี1เกาะ2เกาะ3เกาะ4เกาะ5เกาะแล้วก็มีเพิ่มเกาะลงดันเข้ามานะครับอาจจะเป็น6นะครับผม อันนี้เกาะลงดันนี่นับไหมทุกคนทุกคนว่านับไหมเกาะลงดันเนี่ยนับเป็น6ไหมทุกคน เห็นไหม สังเกตนะครับว่าแบบ เวลาแบบอาจจะมีคนตีอยู่ก็ได้ทุกคนหรือไม่มีคนตีนะครับเขาอาจจะปรับมาใหม่นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะไม่มีคนตีอยู่นะทุกคน เราไปเบิ่งก่อน อาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับผม แต่ก็ภาพมองชัดเหมือนเดิมนะ ขับไปก่อนนะครับ ก็ผลมืดนะครับตีดีมากเลยนะครับผมสำหรับผมนะ คือแบบมันดีอะทุกคน damage มันก็เยอะอะเพราะผมเวลตั้ง101แล้วนะครับ ดอทเอ้ยซอสกับ fruit ก็111เท่ากันนะครับเลือดก็87นะครับผมไป re stat มานะทุกคนมีโค้ด re stat มาใหม่แล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้าอยากเห็นโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผม ทุกคน แป๊บนึง นี่ ผมแบบก๊อปมา นี่นะครับผมโค้ด re stat 2อันนี้นะครับผม นี่ re stat อันนี้กับอันนี้นะครับผมอันนี้ได้50,000เบลีนะครับอันนี้ได้จริงๆนะทุกคนอุ้ย อุ้ย โค้ดใหม่ทุกคนโค้ดใหม่ แนะนำ ใช่ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ได้จริงเลยทุกคนเฮ้ยผมมี100,000ผมได้เพชรอีก150โอ้ my god โอ้ ของจริงเว้ยทุกคน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยทุกคนรับรองว่าโคตรคุ้ม อยู่ดีๆก็มีตังค์100,000ข้อโค้ดด้วยทุกคนเป็นโค้ดใหม่นะทุกคนนะไหนได้อะไรมั่งเนี่ย โหได้ 5,000 EXP เงิน 50,000 แล้วก็ได้เพชรอีก150 gem นะครับเอาไปใส่กันได้เลยนะครับผมจุกๆนะทุกคนนะ โหพี่บุคุมาเขาแจกไว้ทุกคน สุดยอดอะทุกคน สุดยอดกล้วยทอด2ถุงจริงๆ ถึงบา skill ไม่คิวไม่ถึงใครไปดิ เรือบักอีกไม่เป็นไร ตีเข้าปะเหอะไม่เข้าเลยทุกคน แล้วผมจะเข้าไปตียังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง เรือไม่ขับอ่ะ ทำไมนั่ง มันเขาจะให้เรามาได้แค่นี้ป่ะทุกคนใช่ไหม ไหนลองดูสิ เฮ้ยแต่อันนี้เกิดแทนเราไปตีกันเลยดีกว่าทุกคนแต่ตีไม่ได้ เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเริ่มก่อนนู้นนะครับท่านผู้ชม ผมในความจริงอ่ะ ผมอ่ะชอบแบบนี้นะทุกคนนะ ก็ถามว่าถ้าแบบมันสนุกไหมสนุกนะครับผมแต่การฟาร์มจะยากขึ้นแบบ10 เท่าเลยอะทุกคนง่ายๆ10 เท่าเลยอะ เมื่อก่อนอาจจะฟาร์มง่ายกว่านี้นะครับผมเมื่อก่อนนี่มีแค่ตัวเวล25นะครับผมใส่ skill ทีเดียวตายเลยอะทุกคน อันนี้ดันใหม่เปิดอีกแล้วนะครับโอ้โหคลิปแบบเกาะเป็นใจเกมเป็นใจมากนะครับให้แบบรีวิวเยอะๆเลยเนาะ ใน TikTok นะครับผมก็เห็นว่ามีคนลงดันใหม่เหมือนกันนะครับผมก็หลายคนก็ได้ลงกันแล้วนะครับผมก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับตีง่ายหรือยากนะครับก็ ดูคลิปผมกันได้นะครับผมก็ได้คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ใส่ชื่อผลที่เป็นโลเกียไปหมดแล้วนะครับผมก็ ไปหาใช้กันได้นะครับผมผลสโมกผลอะไรเงี้ยเป็นโลเกียหมดเลยนะครับผมก็แนะนำให้ใช้กันเลยนะครับให้ใช้กันเยอะๆเลยนะครับผมสนับสนุนพี่เขานะครับแล้วก็สนับสนุนผมด้วยนะครับมาดูคลิปผมกันเยอะๆนะครับผม ดูนี่นะครับ จาก11เป็น135นะโคตรไวอ่ะ โห อยู่ดีๆก็มีค้นมาใหม่ทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าค้นหมดอายุแต่ผมไม่เห็นเมื่อคลิปที่แล้วเว้ยสรุปมันได้จริงครับทุกคน มันจะดีอะไรขนาดนั้น เราไปกันดีกว่า ยาวเลย รีบไปรีบไป ประมาณ5นาทีแล้วครับกว่าดันจะปิดนะครับผม รีบรีบขับเรือไปก่อน เรือก็ไปช้าช้า ไปเรื่อยๆเนี่ยก็พักทุกคน แต่ว่าเราพักไม่ได้สิถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็พักแล้วก็ไอ้นี่สิ โหดูดิทุกคนอยู่ดีๆเวลเพิ่มมา11เลยอ่ะทุกคน เอ้ยอยู่ดีๆเวลเพิ่มมา10เอ้ยเวลเพิ่มมา8ป่ะใช่8เลยทุกคน ขับเรือไปต่อเลยครับผม โห ยังจำได้อยู่เลยครับตอนที่ลงดันครั้งแรกนะครับ โหแบบ อึ้งมากตอนนั้นอะตอนนี้ก็ ผมก็ยังชอบเวลาลงดันเหมือนเดิมนะครับผมดันแบบเนี้ย ดันแบบ ดันของอันใหม่เนี่ยมันดีนะทุกคนนะ มันเป็นดันที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวผมชอบ ลงก็ง่ายนะครับผมตีโลเกียก็ไม่เข้านะครับผมนี่คือข้อดีนะครับผม จึงแบบชอบเล่นแบบนี้นะครับผมเวลาแบบดันเกิดเนี่ยผมจะรีบมาทันทีเลยนะครับทุกคน อันนี้คืออะไร อ๋อเรือนะครับผม shop นะครับผมก็อธิบายไปหมดแล้วเนาะ3ดาวเลยก็อธิบายไปหมดแล้ว status นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ทุกคนเชื่อไหมว่าบางเกมเนี่ยมี lucky ด้วยนะทุกคนนะ แบบไปลองเล่นกันได้นะทุกคนบางเกมมี lucky กันด้วย ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาแน่นอนนะเพราะเขายังไม่รู้นะครับผม ลง2คลิปนี้ไปก็น่าจะมีคนรู้มากขึ้นนะครับผมเพราะอยากให้มีคนรู้มากขึ้นแล้วก็มาเล่นกันเยอะๆเลยนะครับผม
จะได้มีคนดู เยอะๆจะได้มีคน
ดูเยอะๆนะครับผมจะได้มีคนแบบมาลงนะครับแบบมีคนมาแบกคุณอะไรเงี้ย ใครที่ดูคลิปนี้นะครับกดติดตามนะครับผมขอให้มีคนมาแบกนะครับผม ขอให้มีคนมาแบกขอให้ลงง่ายนะครับผมขอให้สุ่มได้ผลโลเกียตลอดนะครับ อ้าวคราวนี้ตีเข้าเฮ้ทำไมผลมืดไม่ใช่ผลโลเกียน่ะนี่นายหลอกเราอย่างนั้นเหรอเกม นี่ผลมืดไม่ใช่ผลโลเกียเหรอทุกคน อ๋อเขาน่าจะไม่ได้ปรับมานะทุกคนนะโอ้ยเนี่ยอันนี้ผมดูดมาให้มันตีได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันตีเบาเบาดูดิ ตีทีละ10เอง มอนตีทีละ10ก็อย่าดูถูก ดูดิตีโคตรเบาทุกคน ถึงไม่มีโลเกียก็ลงง่ายทุกคนถึงไม่มีโลเกียก็ลงง่ายนะครับ ตายไปนี่ตายหมดแล้วไปด่านต่อไป60วิเหมือนเดิมนะครับผม เขาบอกให้วิ่งอ่ะทุกคน ให้เราหนีตัวเนี้ยเหรอ ไม่ใช่มั้ง ผมเคยสู้กับมันจนแบบเวลาหมดด้วยนะทุกคนนะ แต่ผมก็ไอ้นี่แล้วแหละ เขาบอกให้เราวิ่งหนีนะทุกคนทำไมเราต้องหนีอ่ะ เขาบอกให้เราหนีเหรอใช่ไหม อาจจะใช่นะทุกคน ผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว30วิประตูก็เปิดเองนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนรอไปได้นะครับดูหน้าตาแสนหล่อเหลานี่สิทุกคน ดูดิ ถือดาบโยรุด้วย แต่เสียดายนะครับผลมืดไม่ใช่ผลโลเกียนะครับในแบบนี้ผลมืดในความจริงควรเป็นผลโลเกียนะทุกคนนะใครที่ได้ผลมืดนะครับผมก็ อุ้ย ก็นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ยังไม่ต้องลงดันนี้ก็ได้นะครับทุกคน ไปลงแบบพวกดันนี้ก็ได้ทุกคนนี่เปิดแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าครบ3ถ้าครบ6ถ้าครบ1นาทีของมันนะครับก็จะได้ทันทีเลยนะครับผม แต่ละคลิปช่างเป็นใจจริงๆนะทุกคนนะมีของใหม่ๆมาให้รีวิวตลอดเลยนะครับผมนี่ชอบ ไหนตีแรงปะ ไม่แรงหรอกมั้ง10เหมือนกันทุกคน ก็ดูดเลยละกัน skill ดูดแรงไหมโคตรกากทุกคน skill ดูดมันอาจจะไม่แรงมากนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าใน PVP เนี่ยแทบใช้ไม่ได้เลยทุกคนโดนเขาสวนตอนดูดอะทุกคน อุ๊ยเอาตายเลย แรงเหมือนกันนะเราเนี่ย ผมยังจำได้นะคะว่า God เอนิวน่าจะเลือกประมาณ 12,000นะทุกคนหลังจากที่เราตีคลิปที่แล้วนะครับ หรือไม่ก็ เลือดเยอะอะเลือดเยอะทุกคน นี่ combo ทุกคน combo <laughs> combo กด X แล้วก็กด1แล้วก็กด C นะทุกคน God เอนิวก็ตีเราแทบไม่เข้าเลยทุกคน ผมแบบอึดไงทุกคน ดู ถ้าแบบอยากจะ PVP จริงๆนะครับผมให้กด X นะครับผมแล้วก็กด C นะครับแล้วเขาจะไม่มาหาเรานะแต่เขาจะได้รับ damage นะครับท่านผู้ชม ผลมืดนะครับมันเป็นสายแบบ ยังไงอะเนี่ยมันเป็นสายดูดสายทำ damage เรื่อยๆทุกคนมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ โดยเฉพาะ skill C เนี่ยทุกคนมันไม่แรงเลย สำหรับผมนะ โคตรกาก skill C ผลไฟดีกว่านะครับผมในการฟาร์มนะครับแต่ว่าการ PVP เนี่ยผลไฟก็อาจจะดีกว่านะครับผมแต่ถ้าใครอยากใช้ผลมืดเนี่ยก็ใช้ได้นะทุกคนการ PVP ผลมืดก็ได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะ PVP ยากกว่านิดนึงนะครับผมก็คือมันต้อง combo ให้ติดนะครับผม อย่างเช่นกด X แล้วกด C นะครับผมมอนจะไม่มาหาเรานะครับ หรือว่าแบบลงดันอย่างเงี้ยเราก็ตีเลยครับผมไอตัวนี้กากมากทุกคนปาดไป ผมก็ตีทีละ75แล้วทุกคน โคตรแรงอ่ะ79แล้วว่ะ ตบเลยตบเลย หรือจะเอายังไงกับว่าฮะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูดได้แบบไม่โดน damage นะครับ แต่ถ้าเขาใช้ผลน้ำแข็งก็วิ่งซะ <laughs> เขาใช้ผลน้ำแข็งก็วิ่งเลยทุกคนเพราะว่าผลน้ำแข็งมันค่อนข้างไกลนะครับผม ผมยังจำได้อยู่เลยตอนที่ผมเห็น ไอเนี่ยคลิปที่แล้วทุกคนเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะที่แบบมีคนใช้ผลมืดแล้วมันแบบใส่ skill ใส่ผมทีเดียวผมตายเลยทุกคนยังจำฝังใจอยู่เลยทุกคน ไม่ตายสักทีเนี่ยเอนิว แกนี่มันช่างอึดเกินไปแล้วนะอยู่ชั้นกลางล่างเป็นลูฟี่โหมดนั้นเลยนะหลบทุกการเคลื่อนไหว <laughs> ไอโหมดนั้นน่ะไอโหมดจมูกบาน200นะครับก็ถือว่าแรงกันเลยทีเดียวเชียว ดูตายแล้วทุกคนโอ้โหก็จะตายนะเองเนี่ย เดี๋ยวดอกเปล่าไม่ดอกหรอกตามเคยเฮ้ยเฮ้ยหน้าจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามึงค้างไอ้หนุ่มอย่ามึงค้าง เฮ้ยค้างเหรอเอาจริงเอาดีอ่ะ เฮ้ยไม่ค้างดิลงตั้งนาน ไม่ค้างไม่ค้างหนุ่มไม่ค้างอย่าค้างเลย ไม่ค้างใช่ไหมบอกที ค้างเหรอ อย่าบอกว่าค้าง เอ้ยค้าง ค้างหมดเลยทุกคน
พี่มังกรช่วยผมด้วย
พี่มังกรช่วยผมด้วยพี่ เฮลมี่พีทพี่ โอ้ค้างหมดเลยทุกคนดูดิ โหจะไม่เป็นไรทุกคนเรามีเงิน100,000แล้วนะครับเราค่อยไปเข้าใหม่ก็ได้
ผมค่ะ
ไม่แคร์หรอก
บอกพี่ดิว
แก้บั๊กเลยนะครับพี่ <laughs> แล้วก็เข้าเกมอีกรอบนะทุกคนนะอยู่ดีๆเกมก็ขึ้น
สรุปจบคลิปนี้แล้ว
เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับผมเราจะไปซื้อเรือกันก่อนนะครับผมเรือ100,000นะครับผมจะให้ทุกคนดูไปกับผมด้วยนะครับผมจะเจาะรายละเอียดของเรือให้ดีๆเลยนะครับผม จะให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม เรามาไอวอนในอีบิโนนกันต่อดีกว่าทุกคน ไปไปไป ขับเรือไปโอ้โหแต่เมื่อกี้เสียดายมากเลยอยู่ดีๆก็ค้างทุกคน หน้าไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ไอวอนอีบิโนน นี่ บังคับด้วยเมาส์บังคับด้วยเมาส์ บังคับด้วยเมาส์นะทุกคนเมื่อกี้ มันบั๊กเนี่ยโอ้โหไม่มีคนมีค่าหัวในเซิร์ฟเลยทุกคนผมมีคนเดียว 4,000 อ่ะ แล้วแกเด็กมามากมายราวๆสัก87 คนนั่นแหละทุกคนไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะปกติ ไปกันดีกว่า ซื้อเรือกันเลย เรือของลูฟี่นะทุกคน เรือลำแรกเลยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นเรือลำที่2ถัดจากไอเรือไม้โง่ๆนะทุกคน เงินค่าเหลือแค่10,000เดียวเท่านั้น ไปกันทุกคนเสกเรือให้ดูกันเลยดีกว่า
อีเซน
แป๊บนึงนะ ขอปรับเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ
โอเวอร์นะ
ฟริง อ้าวแป๊บนึงลืมเปลี่ยนเรือนี่หว่า เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนเรือก่อนนะทุกคนนะโอเคตอนนี้ใช้เรือกูอิงละ อ๋อเรืออยู่ตรงนี้มันไม่ได้ อุ้ยถึงจะแหลกเราก็จะพยายามทุกคนเราต้องเสกเรือกลับมาให้ได้ อย่า โอเคทุกคนเสกเรืออีกรอบนึง เอ้าทำไมเป็นเรือนี้วะ เกมบั๊กก่อนทุกคน อ๋อนี่ไงได้ละ ไหนเสกลองดูสิ ไม่ได้อะทุกคนเกิดอะไรขึ้น ฮัมมูดฮัมไม่ฮัมไม่ฮัมมูด ไม่ได้ครับทุกคน ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ก็ถึง จะไม่มีนะครับผมแต่ก็เราจะเอาออกให้เข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับผมจะไม่ยอมผมอยากให้ทุกคนดูให้ได้ ผมไม่ยอมทุกคน เกมจะบั๊กใส่ผม2 ครั้งไม่ได้ทุกคนผมไม่เชื่อ เข้าใหม่เข้าใหม่ พี่บิวตอนพี่บิวบงกรต้องไอ้นี่ผมแล้วแหละ ต้อง ปรับแก้อีกแล้วแหละ <laughs> ปรับแก้รอบ2ได้ยัง Mary Bones ฉันนะ จะเป็นราชาโจรนี่ โคตรตึงฟริ้งเลยเนี่ยฟิงฟรังปึงปังเลยทุกคนมาดูความเร็วกันดีกว่าทุกคน ดู ความเร็วที่อยากรู้จะเท่าไหร่กันเชียวแต่ว่าความเร็ว30นี่ไม่เอานะ ซื้อมาตั้ง100,000ความเร็ว30นี่ เฮ้ย80ละ90 100เฮ้ย120แล้วอ๋อตอนที่120อุ้ยเร็ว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 มากทุกคน ก็แนะนำให้ซื้อนะครับผมแต่ถ้าใครแบบงบไม่พอก็ใช้เรือไปก่อนนะครับผมจากหลังจากที่ผมได้บอกคลิปที่แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างนะครับโอ้ค่อนข้างกระตุกเลยนะคนเรือสวยเกินเรือสวยเกินโอ้ กระโดดก่อน เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายก่อนนะครับแหลกมาก เดี๋ยวไปเกิดเกาะนู้นดีกว่ามันแหลกเกินไปนะทุกคนนะ เอาละ ถึงจะแหลกก็ไม่เป็นไรทุกคน ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าโค้ดมันได้อะไรมั่งนะทุกคนนะโคตรคุ้มได้ของฟรี มันจะมี2โค้ดนะครับผมมันจะมี2โค้ดนะครับผมที่จะได้ 50,000นะครับผมนี่ใส่2โค้ดนี้แล้วก็ไปซื้อเรือซะทุกคนเชื่อผม ใส่เลยใส่เลยทุกคน ใส่เลยใส่เลย แล้วโค้ดพรุ่งนี้นะครับผมใครอยากดี stat นะครับสามารถใส่ได้นะครับผมใส่ไปเลยนะครับผมก็รับรองว่าคุ้ม 100% นะครับผมรับประกันจากผมได้เลยนะครับผมใส่มาแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ